โรคทางตาที่น่ากลัว เกิดได้โดยเฉพาะวัยมากกว่า สี่สิบ ตาเป็นอวัยวะที่สำคัญมากของเราอีกสิ่งหนึ่งนะคะ การที่จะดูแลถนอมดวงตาให้ดี เมื่อถึงวัยที่อายุมากกว่า สี่สิบ ก็จะมีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเข้ามาเยือนลูกตาของเรา เรามาดูกันค่ะว่ามีโรคอะไรบ้าง รวมทั้งวิธีป้องกันดูแล หรืออาการที่เราควรเฝ้าระวังไว้นะคะ โรคที่หนึ่งนั่นก็คือโรคต้อหินหรือกลัวโคม่าค่ะ ซึ่งเกิดจากความเสื่อมของเส้นประสาทตา ส่งผลให้สูญเสียการมองเห็นได้ในที่สุด และส่วนใหญ่จะมีความดันลูกตาสูง และที่สำคัญคือไม่มีอาการเตือนล่วงหน้า ทำให้เราไม่ทราบว่าตัวเราเองป่วยเป็นโรคนี้นะคะ และปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดต้อหินก็คือ การใช้ยาหยอดตาที่มีสารสเตียรอยด์เป็นเวลานาน หรือการเกิดอุบัติเหตุทางตาที่มีการกระทบกระเทือนกระแทกอย่างรุนแรง สำหรับอาการนะคะก็จะมีอาการปวดตา น้ำตาไหล ตามัวลง และเห็นเป็นสายแสงรุ้งๆรอบดวงไฟ และถ้าหากเป็นแบบเฉียบพลันนะคะ อาจจะมีอาการปวดศีรษะ คลื่นไส้ อาเจียนร่วมด้วยได้ค่ะ สำหรับการรักษาต้อหินนะคะ แม้ว่าต้อหินจะไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ แต่การควบคุมอาการไม่ให้แย่ลงสามารถทำได้ ภายใต้การดูแลของแพทย์ผู้ชำนาญค่ะ โดยมี สาม วิธีหลักๆก็คือการใช้ยา เช่นยาหยอดตา ยารับประทานหรือยาฉีด การใช้เลเซอร์ค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับชนิดของต้อหินใช้เวลารักษาเพียงไม่นาน ส่วนใหญ่มักมีการให้ยาควบคู่กันไปด้วย และวิธีที่สามก็คือการผ่าตัดค่ะ วิธีนี้จะใช้เมื่อผู้ป่วยรักษาด้วยยาและเลเซอร์แล้วไม่ได้ผล โดยการผ่าตัดขึ้นกับชนิดและความรุนแรงของต้อหินนะคะ และสิ่งสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจก็คือการผ่าตัดรักษาต้อหินเป็นไปเพื่อลดความดันตา ไม่ใช่การผ่าตัดต้อออกไปแล้วหายขาด เพราะต้อหินเมื่อเป็นแล้วทำได้ดีที่สุดก็คือควบคุมอาการไม่ให้แย่ไปกว่าเดิม โดยเราต้องมาพบแพทย์ทุกสามเดือนนะคะ ที่สำคัญเมื่อพบว่าเป็นโรคนี้ต้องรีบมารักษาโดยเร็ว ไม่ปล่อยทิ้งไว้ เพราะอาจร้ายแรงถึงขั้นตาบอดได้ในที่สุด ทีนี้เรื่องของการตรวจวินิจฉัยเพื่อป้องกันโรคต้อหินทำอย่างไร การตรวจวินิจฉัยเป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะ เพราะโรคนี้ไม่มีอาการเตือนปัจจุบันนะคะ ในคนที่อายุมากกว่า สามสิบ ต้นๆ หรือ สี่สิบ เนี่ย ก็จะเริ่มมีการเป็นต้อหินแล้ว เพราะฉะนั้นการตรวจสุขภาพตาจึงเป็นสิ่งสำคัญ นอกจากนี้นะคะ ในยุคที่สมาร์ทโฟนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเราไปแล้วนะคะ เวลาใช้งานตอนกลางคืน ควรเปิดไฟให้สว่างค่ะ เพื่อช่วยให้สบายตา และทุกๆ ยี่สิบ นาทีถึงครึ่งชั่วโมง ควรพักสายตาบ้างนะคะ โดยพักสายตา ยี่สิบ วินาทีค่ะ แล้วมองออกไปไกลประมาณ ยี่สิบ ฟุตนะคะ ก็จะช่วยได้ค่ะ และควรหยอดน้ำตาเทียมแบบไม่มีสารกันเสีย เพื่อป้องกันตาแห้ง โรคที่สองนั่นก็คือต้อกระจกค่ะ ต้อกระจกหรือคาทาแรค คือภาวะที่เลนตามีความขุ่นมัว จากปกติที่มีความใส ทำให้แสงผ่านเข้าดวงตาลดลง ไม่สามารถทำให้จอประสาทตารับภาพได้ชัดเจน และสาเหตุที่ทำให้เกิดต้อกระจกมีอะไรบ้างนะคะ คือ หนึ่ง ความเสื่อมสภาพของเลนตาตามวัย เป็นสาเหตุที่พบมากที่สุดโดยเฉพาะอายุตั้งแต่ สี่สิบ ปีขึ้นไปค่ะ และ สอง ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานที่มีระดับน้ำตาลสูง และควบคุมได้ไม่ดีพอ จะกระตุ้นเลนให้ขุ่นขึ้นได้เร็วกว่าคนที่อยู่ในช่วงอายุเดียวกัน แต่ไม่เป็นเบาหวาน สาม การใช้ยากลุ่มสเตียรอยด์อาจกระตุ้นต้อกระจกได้ สี่ อุบัติเหตุที่กระทบกระแทกดวงตา ห้า การสูบบุหรี่ หก การเผชิญกับแสงแดดเป็นเวลานาน โดยขาดการป้องกัน และ เจ็ด ความผิดปกติตั้งแต่กำเนิด ขณะตั้งครรภ์ แล้วอาการของต้อกระจกมีอะไรบ้างนะคะ อย่างที่หนึ่งเลยค่ะ ตาจะค่อยๆมัวลงอย่างช้าๆ แล้วตาที่มัวเนี่ยเหมือนจะมีหมอกมาบังไว้ จะเห็นภาพซ้อน เห็นแสงไฟเป็นกระจายกระจาย มองภาพเป็นสีเหลือง หรือต้องเปลี่ยนแว่นตาบ่อยๆ การรักษาต้อกระจกค่ะ ปัจจุบันการรักษาต้อกระจกทำได้ด้วยการผ่าตัดสลายต้อด้วยคลื่นความถี่สูง โดยการใช้คลื่นอัลตราซาวด์เข้าไปสลาย เพื่อนำเลนตาที่ขุ่นออกมา หรือที่เรียกกันว่าการลอกต้อ จากนั้นจึงใส่เลนตาเทียมเข้าไปแทนที่ ซึ่งใช้เวลาผ่าตัดเพียง สิบห้าถึงสามสิบ นาที แผลผ่าตัดมีขนาดเล็กมากประมาณ สามถึงห้า มิลลิเมตร มีโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนน้อย ผู้ป่วยจึงกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติได้ทันที แต่ในกรณีที่ผู้ป่วยมีข้อจำกัดในการใส่เลนเทียม เนื่องจากว่าเราปล่อยทิ้งไว้จนรุนแรง เกิดภาวะม่านตาอักเสบ หรือต้อหินแทรกซ้อน หรือเบาหวานขึ้นตารุนแรง หลังจากลอกต้ออาจต้องใช้เลนสัมผัสหรือใส่แว่นตา โดยแพทย์จะทำการประเมินและพิจารณาการผ่าตัดรักษาตามอาการเป็นสำคัญนะคะ การดูแลหลังผ่าตัดไปแล้วนะคะ ก็คือการต้องเฝ้าระวังไม่ให้เกิดการติดเชื้อ โดยการสวมที่ครอบตาจนกว่าคุณหมอจะให้เอาออกค่ะ และใช้ยาหยอดตาตามแพทย์สั่ง ระวังการโดนลม ฝุ่นและแสงจ้า อย่าให้ดวงตาโดนน้ำ และห้ามขยี้ตา รวมทั้งการเลี่ยงกิจกรรมที่กระทบกระเทือนดวงตาตามคำแนะนำของแพทย์ หากมีความผิดปกติเกิดขึ้นกับดวงตาเช่น ปวดตา ตาแดง มองเห็นแสงวูบวูบวาบวาบ มองเห็นจุดสีดำ เห็นภาพไม่ชัด ควรรีบกลับมาพบคุณหมอนะคะ สำหรับวิธีชะลอโรคต้อกระจกก็คือ โรคต้อนี้นะคะ ไม่สามารถป้องกันได้เนื่องจากเกิดจากความเสื่อมตามวัย แต่เราสามารถดูแลดวงตาเพื่อยืดอายุความแข็งแรง และชะลอการเกิดโรคต้อกระจกได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง สวมแว่นกันแดด เมื่อเจอแสงแดดจ้าๆ สอง ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานต้องควบคุมระดับน้ำตาลให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ สาม งดสูบบุหรี่ สี่ ทานอาหารที่มีประโยชน์บำรุงสายตา ห้า ควรออกกำลังกาย หก ไม่ควรซื้อยาหยอดตามาใช้เอง โดยเฉพาะที่มีส่วนประกอบของสเตียรอยด์ และ เจ็ด ตรวจสุขภาพตาทุกปีเมื่อมีอายุมากกว่า สี่สิบ ปีขึ้นไปค่ะ โรคที่สามนั่นก็คือต้อเนื้อค่ะ ต้อเนื้อหรือไพลิเกียม คือภาวะที่พังผืดของเยื่อบุตายื่นเข้าสู่ตาดำ มักพบที่หัวตามากกว่าหางตา ต้อเนื้อจะค่อยๆลุกลามเข้ามาที่ตาดำ จนค่อยๆปิดรูม่านตา ซึ่งจะปิดบังการมองเห็นทำให้เกิดอาการตามัว สำหรับสาเหตุนั้นนะคะ ยังไม่มีสาเหตุที่ชัดเจน แต่พบว่าสัมพันธ์กับการเผชิญแสงอัลตราไวโอเลตหรือแสง ยู วี ซึ่งมักพบต้อเนื้อในคนที่อาศัยในเขตอากาศร้อน ต้องใช้ชีวิตประจำวันกลางแจ้ง ลมแรง เผชิญฝุ่น ควัน ทรายเป็นประจำ จะพบเป็นต้อเนื้อมากกว่าปกติ สำหรับอาการของคนที่เป็นต้อเนื้อจะมีอาการตาแดง ระคายเคืองตา คันตา เห็นภาพไม่ชัด ส่วนการรักษานะคะ ถ้าเป็นน้อยให้ใช้ยาหยอดตา ลดอาการอักเสบ ช่วยลดอาการระคายเคืองตา แต่ไม่สามารถรักษาต้อเนื้อให้หายไปได้ หากต้อเนื้อมีอาการมากจนมีผลต่อการมองเห็น จึงพิจารณาผ่าตัดลอกต้อเนื้อ ซึ่งการผ่าตัดมีสองวิธีค่ะ คือการลอกต้อเนื้อที่ตาขาว และส่วนที่คลุมตาดำออก ซึ่งอาจจะกลับมาเป็นซ้ำได้อีก หรือการลอกต้อและปลูกเนื้อเยื่อบริเวณลอกต้อออกไป เนื้อเยื่อจากรก หรือเนื้อเยื่อตาของผู้ป่วยเอง อาจใช้เวลานานขึ้น แต่การกลับมาเป็นซ้ำเนี่ยค่อนข้างน้อยค่ะ สำหรับการป้องกันต้อเนื้อก็คือ หลีกเลี่ยงการเผชิญสิ่งแวดล้อมที่เป็นปัจจัยของการเกิดต้อเนื้อ โดยการสวมแว่นตากันแดด หมวกเมื่อต้องเผชิญกับแสงแดด ลม ฝุ่น ควัน ซึ่งแว่นกันแดดสามารถป้องกันรังสี ยู วี ได้ด้วยค่ะ โรคที่สี่ค่ะก็คือวุ้นตาเสื่อม วุ้นตามีลักษณะเป็นเจลหนืดใสเหมือนวุ้นอยู่ภายในส่วนหลังของลูกตา โดยอยู่ติดกับจอประสาทตาที่ล้อมรอบอยู่ เมื่อวุ้นตาเสื่อมจะเปลี่ยนสภาพ บางส่วนกลายเป็นของเหลว และบางส่วนจับกันเป็นก้อน หรือเป็นเส้น เหมือนหยากไย่ และวุ้นตาอาจจะหนาตัว ลอกออกจากจอประสาทตา ทำให้มองเห็นเป็นเงาดำๆ จุดเล็กๆ เส้นๆ วงๆ ลอยไปมา หรือเป็นแสงวาบๆ คล้ายฟ้าแลบ หรือแสงแฟลชจากกล้องถ่ายรูป ความน่าสนใจก็คือ สาเหตุของโรคมักเกิดจากความเสื่อมตามวัย พบมากในคนอายุมากกว่า ห้าสิบ ปีขึ้นไป และกลุ่มคนสายตาสั้น แต่ปัจจุบันอายุน้อยลงเรื่อยๆ ถ้าปล่อยทิ้งไว้ อาจเกิดจอประสาทตาลอกตัว ฉีกขาด และสูญเสียการมองเห็นได้ถาวร โรคที่ห้าค่ะก็คือจอประสาทตาเสื่อมตามวัย เกิดจากจุดรับภาพบริเวณกลางจอประสาทตาเสื่อมลง มักเป็นไปตามวัย โดยพบมากในคนที่อายุมากกว่า หกสิบ ปี มีความร้ายแรงถึงขั้นสูญเสียการมองเห็น อาการที่สังเกตได้ก็คือการมองภาพไม่ชัด มองเห็นบิดเบี้ยว ตาพร่ามัว มีจุดดำหรือเงาตรงกลางภาพ ต้องรีบไปพบแพทย์เพื่อรีบรักษาโดยเร็วนะคะ ปัจจุบันยังไม่มีการรักษาจอประสาทตาเสื่อมให้หายขาดได้ การป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการตรวจคัดกรองและดูแลรักษาดวงตา เลี่ยงแสงจ้า ทานอาหารที่มีประโยชน์ งดบุหรี่ จะช่วยชะลอความเสื่อมได้ค่ะ และโรคที่เจ็ดที่เกี่ยวกับดวงตานั่นก็คือเบาหวานขึ้นตาค่ะ ซึ่งเป็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นจากโรคเบาหวาน พบในผู้ป่วยเบาหวานโดยมีสาเหตุมาจากการที่น้ำตาลในเลือดสูง ทำให้ระบบหลอดเลือดและระบบประสาทเสื่อมลง จอประสาทในลูกตาเสื่อม ถ้าไม่รักษาจะเกิดอาการตามัวและตาบอดได้ ประเด็นสำคัญก็คือผู้ป่วยเบาหวานไม่เคยตรวจตาเลย จึงไม่ทราบมาก่อนว่าการมองเห็นแต่ละข้างเป็นไปอย่างไร ทำให้เกิดการรักษาที่ล่าช้าและตาบอดได้ เพราะฉะนั้นจึงควรตรวจตาอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งค่ะ และโรคที่เจ็ดสำหรับผู้ที่อายุมากกว่า สี่สิบ ปี นั่นก็คือโรคตาแห้งค่ะ ตาแห้งเป็นโรคตาที่พบได้บ่อยๆในกลุ่มผู้สูงวัย และในวัยทำงาน มีอาการไม่สบายตา ระคายเคือง เหมือนมีสิ่งแปลกปลอมในตา แสบตาหรืออาจน้ำตาไหลมากได้ ซึ่งสาเหตุเกิดได้จากหลายอย่าง เช่น การทำงานผิดปกติของต่อมไขมันที่เปลือกตา การใส่คอนแทคเลนส์ การใช้หน้าจอ ใช้โทรศัพท์นานๆ หรือการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน หากปล่อยไว้ไม่รักษา อาจทำให้การมองเห็นของเราลดลง มีการอักเสบของเยื่อบุตาหรือกระจกตา ซึ่งเราสามารถตรวจวินิจฉัยได้โดยการตรวจตาอย่างละเอียดจากคุณหมอนะคะ สำหรับการรักษาอาการตาแห้งขึ้นอยู่กับสาเหตุ ซึ่งมักต้องใช้น้ำตาเทียมร่วมด้วย และปรับพฤติกรรมการใช้งาน หรือประคบอุ่น นวด และทำความสะอาดเปลือกตา ในกรณีที่เปลือกตาผิดปกติค่ะ เมื่อเราทราบถึงโรคต่างๆของตาแล้ว เรามาดูอาหารดีๆที่บำรุงสายตากันนะคะ ซึ่งอาหารของสายตาประกอบไปด้วยวิตามินแร่ธาตุ ซึ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระ เช่นวิตามิน เอ จะช่วยป้องกันกระจกตา ช่วยการมองเห็นในที่มืด มีในผักผลไม้สีเหลือง และผักใบเขียว เช่นตำลึง ฟักทอง ข้าวโพด พริกหยวก แครอท ผักโขม คะน้า มะละกอ แคนตาลูป มะม่วงสุก เป็นต้นค่ะ รวมทั้งวิตามินซี จะป้องกันความเสื่อมของเซลล์ ป้องกันการเกิดต้อ วิตามินซีมีในผักคะน้า ผักโขม กะหล่ำปลี บรอกโคลี หน่อไม้ฝรั่ง ส้ม ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ และฝรั่งกีวี เป็นต้นค่ะ สาม สารลูทีนค่ะ ลูทีนมีสารต้านอนุมูลอิสระ มีในพวกข้าวโพดผักโขมและอะโวคาโดเป็นต้นนะคะ รวมทั้งสารไลโคปีนที่มีในมะเขือเทศ ฟักข้าว และสารแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอีกตัวหนึ่งที่มีมากในผักและผลไม้สีม่วง เบอร์รี่ ทับทิม กะหล่ำปีม่วง มะเขือม่วงเป็นต้นค่ะ แถมยังมีในอาหารจำพวกปลาและไข่ จะมีสารลูทีนจำนวนมากที่สามารถช่วยป้องกันการเสื่อมของสายตาและบำรุงสายตาได้ด้วยค่ะ สายตาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ อย่าลืมมาดูแลรักษาป้องกัน และการตรวจสุขภาพตาก็เป็นสิ่งสำคัญมากค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ